11 วิธีที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น 10 เท่า ไปดูกันเลยครับ ศูนย์โทษ บ่น อ้าง แก้ตัว อย่าทำพฤติกรรมเหล่านี้โดยเด็ดขาดครับ 1 ครั้งในตอนเช้าให้คุณอาบน้ำเย็นครับ 2 ลิตรเป็นอย่างน้อย คือจำนวนน้ำที่คุณต้องดื่มในแต่ละวัน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ให้เวลากับตัวเองได้อยู่กับธรรมชาติบ้าง 4 วันต่อสัปดาห์ให้คุณออกกำลังกายแบบมีน้ำหนักเพื่อให้คุณได้สร้างกล้ามเนื้อ 5 นาทีในตอนเช้าและก่อนนอน เพื่อให้คุณได้ทำสมาธิมีความสงบและได้อยู่กับตัวเอง 6 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เป็นอย่างน้อย ให้เวลาตัวคุณเองได้ออกกำลังกาย 7,000 คือจำนวนก้าวเดินที่คุณต้องทำให้ได้อย่างน้อยในแต่ละวัน 8 ชั่วโมงสำหรับการนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ 9 นาทีต่อวันสำหรับการยืดเส้นยืดสายสร้างความยืดหยุ่นให้กับร่างกายของคุณ 10 นาทีออกไปรับแสงแดดในตอนเช้า เพื่อให้ร่างกายของคุณได้รับวิตามินดี และทั้งหมดนี้ก็คือวิธีที่จะช่วยให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างน้อย 10 เท่า ถ้าคุณเอาสิ่งเหล่านี้ไปลงมือทำครับ ใครชอบข้อไหน ใครจะเอาข้อไหนไปลงมือทำก็คอมเมนต์มาได้เลยครับ ฝากกดหัวใจ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็แชร์ไปกับคนที่คุณรักด้วยครับ บ๊ายบายครับ ผม ToeyChanin ครับ